น้องชายนะครับ มา ลงแคมนะครับ เดี๋ยว
ผมนี้9 เดือน 9 999 บาท
นี่โปรนี้9 เดือน 9นะครับ 2-3 วัน นี่นะครับ
เดี๋ยวลองนี้ก่อนจับได้ป่ะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนครับที่นี่ก็ช่อง HARTBEAT RACING นะก็วันนี้ ก็พารถน้องชายนะครับ มา ลงแคมนะครับ เดี๋ยวผมจะอีกคลิปนั้นทุกคนคลิปนั้นแหละคลิปที่ลองกับ125นะก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน นี่ครับมายัดแคมนะครับ
โอวันนี้9 เดือน 9 999 บาท
นี่โปรวันนี้9 เดือน 9นะครับ
วันที่9 เดือน 9 999 บาท
เลขสวยเลขสวย นี่นะครับ ถอดมาแล้ว อ่ะให้คาดอ่ะจะวิ่งได้เท่าไหร่
เอาก่อนทำ
วิ่ง ก่อนทำได้112
ก่อนทำ
113 จีครับ
แล้วลองดู เขาจะเทสให้เลยว่าวิ่งเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย ใจเย็นนะค่อยๆขี่นะ
ไม่ขึ้น
ไม่
จีจับเดียว
จับจริงเดียว ไม่ได้สายไม้แล้วโอ้โหลืมไปสายไม้ขาด
120 จีที่เราเคยวัดก็ประมาณ140กว่าๆป่ะ
ใช่พี่มา140 120 G ก็ได้ประมาณ140เข็มไม้
สวยเลย
สวยดิพี่เดี๋ยวผมเอาบังร้อนเดิมใส่หมกๆหน่อย <laughs> วิ่ง
นี่ลองขี่พีเขาก่อน จะได้ลง
ตอนนี้นะไล่อะพี่ไล่เม็ดละพี่
ทำเดิมเขาไปทำจากกรุงเทพมา
เดิม เป็นไงพี่
พัง
<laughs>
59ทีก็เลยให้ทำเดิมขี่ใช้งานดีกว่าไม่ต้องเลี้ยงหรอก
ใช่พี่ นี่ครับแกะแคมเดิมแล้วนะครับผม
แป๊บเดียวเปลี่ยนแขนนั่งรอได้เลยแป๊บเดียว ร้อนดิ ลูกค้าไม่นานแรงเลย
แคมมา นี่นะครับ
แล้วเมื่อกี้ยื่นให้โจ้ไปไหมครับ
รถ ทำลูกมานะครับเอ้ยลูกเดิมดิเอ้ยลูกเดิมนะครับแคมลูกเดิม
ไอ้ตัวนี้มันขาตั้งลงไม่ดับอ่ะ
นี่นะครับสเตอร์เท่าไหร่เมิร์ด
30
สเตอร์14 30ด้วยนะครับ ได้เท่าไหร่112 G ได้112 G ไหมอ่ะ
อันนี้นี่แคมตัวใหม่ครับทรงมันจะน่ารักตรงอันนี้
นี่ โอ้ ส่งน่ารักน่ารักเลย
องศาสวยๆเนี่ย
ครับ ตัวนี้
ใส่ได้ลูกเดิมถึงลูก53ไม่ต้องหลบวาล์ว
โอ้ ไม่ต้องปาดพอร์ตปาดวาล์วไม่ต้องไงพี่
เสียบ
ใส่ได้เลยเสียบ
สเต็ปเสียบใส่ได้เลยแล้วก็ปรับกระเตอหา
ดู
เดี๋ยวก็ดูคันนี้
ไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ให้เด็กวิ่ง
ไม่ต้องไปปาดพอร์ตปาดวาล์วอะไร
ทำไหมครับ
อ่ะพี่ นี่นะครับ
ยานั้นนะ
ติดตรงไหนไม่ลื่น
เนี่ย
ดึงนะเมิร์ดไปซื้ออะไรปะ
เหลือ100 กว่าบาท
เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ไปซื้อไฟพม่าพี่ไปพม่าด้วยไปตามกลับทางมาเดี๋ยวโพก็ได้
ได้
นี่ครับกำลังเกียร์นะครับผม
เสียด้วย นะเดี๋ยวก็ขับ
เยสเมื่อจมไม้จะมาแล้วเมื่อจมไม้ เดี๋ยวรู้มาเล่นสำนักนี้เดี๋ยวรู้เลย จบทุกคัน
ไม่บอกใครด้วยว่าใส่อะไร
หมกไงหมก
เดิมเดิม
บอกเดิมพี่ทำอะไรมาเดิมท่อสเตอร์แค่นี้เองแน่อย่างงี้แจ๋วอะ หมกสายหมกมุ่นหยอกหยอก นี่พี่ว่าท่อพี่ไปครับให้บ้านพี่ตายเห็นไหม หรือพี่จะถือกลับเองวะ
ก็จะพี่ไปนู่นพี่เอาไปร้านพี่ต่ายดีกว่า
เวลาไม่ตายเอาให้พี่ตาย
ทำไปทำมาไฟเลี้ยวใช้ได้เฉยเลย
ฝากท่อ เหรอ ไปทำอะไรมานั่งอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำแล้วก็ดีพีทำไปเมื่อวาน
นี่นะครับใส่เรียบร้อยนะครับติดตั้ง นะครับ
นิ่มนะ ว่าถามแบบนี้59ไม่รอเลย ทำไม หยิบไปอะ
พี่ต้นครับค่ารบโค้ดเท่าไหร่พี่ค่ารบโค้ดเท่าไหร่พี่
ไม่เอาครับไม่เอา
ขอบคุณครับ
วันเครื่องฟังหน่อย
โอ้ขอบคุณครับพี่นี่ครับ
นะดูไหม
จัดให้เต็มที่ครับลูกพี่
อ้าวไม่ร้อนเหรออาจารย์โจ้ โจรถอดร้อนนี่
นี่ครับออกแคมนะครับให้เข้า
ถ่ายหวาพูดนะ
พี่โทษครับ
ไปคืนเจ้าของเก่าครับ เซิร์ฟสเก็ต
อ๋อ
คนดู500,000 กว่างงเลย
โอ้
อายเลยอะ มันต้องคนดูเท่าไหร่ติดตามเท่าไหร่
ต้องผู้ติดตาม 1,000 sub ยอดดู 4,000 เอ้ย 4,000 วิวพี่ยอดดู 12 เดือนเอ้ย 12 เดือน เราจะเปิดรายได้ได้ตอนนี้พี่เท่าไหร่ละ
ไม่รู้เลยพี่ไม่ค่อยได้เข้า
เดี๋ยวโปรโมทให้นะครับช่วยๆกันนะครับผม พี่ต้นโปรโมทให้ดันให้จนแบบจะ1,000 sub อยู่แล้ว
แต่สนามเปิดมันก็สนุกหน่อยไปที่สนามกันนะ
ใช่พี่ โอ้เสียดายมากเลย โควิดนะครับผม อีนั้นผมไปพี่ต้นก็ไม่ว่าง <laughs> มาครบยูทูบเบอร์ครับยกเว้นพี่เบลไม่ได้มานะครับผม บอลโนบิก็ไป
โอ้หายน็อตออกตัวติด
อ๋อ
ถ้าหูมันอยู่ข้างในรถออกตัวไม่ค่อยติดพื้น
อืม
ลื่นมั่งปัดมั่งยกมั่ง
<laughs> วิ่งไม่ตรงมั่งเนาะออกตัวเป๋มั่ง ครับนี่มีกล่อง EVI เลยเมิร์ด จัดไปแล้ว EVI
ตั้งแต่นี้แบบมา API ขายไม่ได้เลย
โอ้ จำว่าพี่ กิมแมป
เดือนหน้า ตุลาป่ะ
ฮะ
เดือนหน้าตุลาป่ะ
เดือนหน้าตุลา
เดี๋ยวกลับมา remap กับ
นี่จะกลับมา
พี่ได้
remap เดือนตุลา จัดไปเลย1,000
แต่ถ้ายังไม่มีตังค์ remap ก็เนี่ย180 บาทช่วยได้ไฟแรง
หัวเทียนลูกเข็มนะพี่
ใช่ พอเปลี่ยนนี้เช้าก็มาเปลี่ยน ถ้ายังไม่อยาก remap มาเปลี่ยนเป็นหัวเทียนเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยน
หัวเทียน รอมาไวขึ้นไฟมา ไฟไม่แก่ นี่เขาเสียงเดินเบา
ย้อนหลับอะไรกัน
อู้อู้อู้
ตึบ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 
อู้
ขอไม่ทัน
นี่รถโลโก้ให้
เลยเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> นี่นี่นี่อืออืออือ
ว่าหนักเลย
ชอบชอบชอบ
เดินโหดแคมตัวเนี้ยคนมากเด็กชอบแคมแบบเดินโหดเนี่ย
โอ้ใช่พี่
เริ่มเบิ้ลนะ
โห บอกเลย60 66 จัก5เดินเบาเหมือนลูกโตนะ ดูทุกคน
เสียงแคมเงียบเหมือนเดิม
เงียบปิ๊บเหมือนลูกเดิมเลย โอ้โห
ถ้าเป็นยางเล็กวิ่งง่ายเพราะทางพี่มันสั้น
อันนี้ยางใหญ่250หรือ275นะ
โอ้โห
25 275โอ้เกิน
เป็นไงชอบไหมชอบเสียงเดินไหมโหดไหม
ก็
เดินก็โหดด้วยแชมป์เสียงเดิน
ชอบชอบ แหมชอบ
เห็นไหมไม่ต้องหลบเบาเสียบใส่ได้เลย
ไม่ต้องหลบวาล์วแคมก็ไม่ดังเลยพี่เนาะ
เงียบ
ก็แก๊ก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 ไม่มีเลย
เงียบเหมือนเดิม มีแต่เสียงเครื่องที่มาดังมา
โอ้ โอ้โหเดี๋ยวเป็นลูกเดี๋ยวเป็นลูกเป็นไงชอบชอบเดี๋ยวเป็นลูกเลย ตุบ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 
ขี่ไปไม่ได้แบบทางมันสั้นเราต้องออกตัวให้สุดเต็มเกียร์ต่อเกียร์ไม่ต้องยกคันเร่ง แต่เราลองแบบสี่อ่ะเราเดิน
กลัวอย่างเดียวใส่เกียร์ว่าว
ไว้
รถต่อเกียร์ไม่ได้เลย
เป็นไง
คลัตช์มันลื่น
โอ้ จบเลยทิศ
ฮื่นฮื่นเรียบร้อย
ก็ให้เจ้าของพาไปซื้อทีหลังคลองอ่ะ
อีกตรงนั้นทำรางอ่ะ แต่ถ้าน้ำไม่ทางนี่ก็แหละ
แต่แล้วก็ส่งจีมาดูด้วยว่ามันดีกว่าเดิม
ไอพีได้
ดีกว่าเดิมดูเดินนี่ยังหนักเลย
แคปด้วยนะแคปตอนจัดเบียร์แคปด้วย
เนี่ยเดี๋ยวจับไว้ขากลับเนี่ยเดี๋ยวส่งให้พี่
โอ้
เนี่ยแล้วก็ส่งให้เราก็ได้ให้ไว้
ได้ได้พี่ได้ครับได้ครับ แต่พี่จะให้เองใส่หมวกพี่และให้เองจับจี และเองก็หมอบ พี่จะอัดกล้องให้และเองก็ส่งวิดีโอเดี๋ยวผมก็ส่งให้พี่
นั่นแหละ ก็ถือว่าทำคลิปเลยนานๆได้ทำที
ใช่พี่โอ้อยู่ชลบุรีไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
เดินแคบเดินแคบ
ครับช่างต้นจัดแคมป์ให้แล้วนะครับของเมิร์ดนะฮะของน้องผมนะครับผม
เดินนอก
นี่ เวลาเพื่อนถามลูกอะไรทำลูกอะไรลูกเดิม
เดิมจริงๆแคม
เดิมจริงๆ
เดิมเก็บไปด้วย
เมิร์ด
หมดประโยชน์เลยนะสมัยนั้น ใส่นี่ไปก็ได้
หมดไป นั่นแหละ
แค่ชอบเลย เหลือเรานี่แหละยังไม่จัดสักทีเลย
เดี๋ยวผมวิ่งพันโลกัน เครื่องวิ่งได้เพิ่งออกจากบ้านได้เท่าไหร่มา2 วันเอง
เนี่ย
2-3 วัน นี่นะครับ
เดี๋ยวหนูลองจี้ก่อนจับได้ป่ะ
เปิดจีลองเดี๋ยวพี่พาไป เดี๋ยวท่อฝากไว้พี่ต่ายก็ได้ให้พี่ต่าย
นี่ ขาดดี
นี่ครับ จัดเรียบร้อยนะครับนี่ ผลก็จะประมาณนี้นะครับผม เดินกระแทกครับผมเร้าใจครับเร้าใจวัยรุ่นนะ นี่นะครับ
Come true. My dreams come true.